ความหนักที่สุดก็คือใจความเบาที่สุดก็คือใจความหยาบที่สุดก็คือใจความละเอียดหรืออัศจรรย์อย่างยิ่งก็คือใจอยู่ที่ใจนี้ทั้งนั้นโลกจะเป็นความสงบร่มเย็นหรือเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายมากน้อยเพียงไรก็ขึ้นอยู่กับใจเพราะใจเป็นผู้ครองละ ครองร่างคลองโลกใจจึงควรได้รับการอบรมศึกษาไปตามเหตุตามผลซึ่งเป็นแนวทางที่ชอบทำเพื่อจะเด้นำนำนั้นออกแสดงออกมาเพื่อเป็นกิจการงานที่ชอบทำการแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อได้รับการอบรมโดยเหตุโดยผลที่เรียกว่าทำแล้วย่อเป็นไปด้วยความราบรื่นดีงามทุกอย่างไม่ว่าส่วนย่อยส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับใจนี้ทั้งนั้น ว่าหนักก็หนักมันยกไม่ขึ้นยกใจถ้ายกขึ้นมันก็ควรจะผ่านจะพ้นไปความความทุกข์ไปทั้งหลายแล้วทั้งหลายไปได้แล้วมีใครก็นอนจมอยู่ในกองทุกข์ทำไมถึงไม่ยกมันขึ้นนี่เพราะมันยกไม่ขึ้นมันชอบอยู่ในทุกข์โดยไม่รู้สึกตัวสิ่งที่เราไม่รู้นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นนายเราพูดแล้วก็ไม่พ้นจากกิเลส่ย เราไม่รู้ก็ทําทให้อยากทําทําแล้วก็เกิดผลขึ้นมารงความเดือดร้อนกับตนเองเพื่ผู้อื่นต่อนเนื่องันเป็นละดับไม่มีที่สิ้นสุดมันยากทีก่วยกของหนักคือจิตใจยกได้แล้วก็พ้นจากสิ่งที่กดท่วงคือสิ่งที่หนักมากๆนั้น อันเป็นสิ่งที่ต่าช้าเร็วตาานั้นออกไปได้โดยลําดับจิตก็ยกขึ้นงาน่ายจะยกใส่ความภาคความเพียรยกใส่สติปัญญาอะไรก็ยกได้งา่ายเพราะเป็นอัดเป็นธรรมไปแล้วอัดธรรมเป็นความละเอียดควมภพีรภาพสุขุมควมภพีรภาพมากเมื่อจิตกับธรรมเขาเขามีความเกี่ยวเนื่องกันเข้าไปโดยลำดับแล้วจิตก็ย่อมเบาจะทําอะไรก็ง่ายขึ้นชื่อว่าความดีความชอบแล้วและในระหว่างที่จิตจมอยู่กับ ความหนักหน่วงทวงใจนั้นมันยกอะไรยากสู้จมอยู่นั้นไม่ได้ในความรู้สึกคือความจมมันมีธรรมชาติที่ให้จมนั้นมันมีน้ําหนักมากกว่า,เ,าเที่ยวก็เหมือนกับว่าไอ้แม่เหล็กเศษเหล็กเล็กๆน้อยๆวิ่งเข้าหาตัวเหล็กหมดตัวแม่เหล็กหมดเพราะนั้นมันมีกาลังมากดึงดูดเรื่องกิเลสทันหาอาสระก็มีอำนาจด,ดึงดูดจิตใจให้เข้าฝังจมอยู่ภายในตัวเอง ไม่สามารถที่จะแยกแยกออกได้ท่านจึงต้องเอาสิ่งที่ไปผลักดันออกคือถังผลักดันออกจากหลมลึกคือกิเลสอ,อาสวะที่ว่าห่วงน้ำองพยา,ยามลากพยายามเข็นพยายามต่อสู้โดยถือหลักธรรมเป็นเครื่องมือไม่ลดละ สติก็ใช้ปัญญาก็ใช้ความอุตสาห์ ع, พยายามก็หนุนเข้าไปความอดความทนหนุนเข้าไปด้วยเหตุด้วยผลว่าการทําลงไปนี้ไม่ใช่ทําเพื่อความลงง่มจมเราทําเพื่อจะถอดอนถอดถอนตนออกจากความลุจากที่ลุ่มลึกอันเป็นสิ่งที่หาเกิดความทุกข์ความลําบากทรมานมาเป็นเวลานาน แม้จะลำปากลำคาญเพียงไรเราก็จะต้องตะเกียบตะกายเพราะไม่ต้องการที่จะจมอยู่ในสิส่งกปรกโสมมซึ่งเป็นกองทุกข้นล้วนนั้นพระพุทธเจา้าท่านก็ต้องทรงคิดอย่างนี้เหมือนกันก่อนที่จะ,สะเสด็จสละสน้าสมบัติสิ่งที่รักที่ชอบใจทั้งหลายออกทั้งทั้งท,ที่โลกทั้งหลายก็อชอบใจกันทั้งนั้นไม่มีใครสามารถจะทําได้แต่พระองค์ทำไมจึงทําได้เช่นนั้นก็เพราะความคิดความเห็นดังที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นสําคัญ้องพยายามตัด ลูกใครใครจะมารักเมียใครใครจะมารักสมบัติสิ่งของเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างล้นแล้วตั้งแต่เป็นสิ่งที่มีคมีคุณค่าในหัวใจมนุษย์ทั้งนั้นแม้ตัวเองก็ต้องมีถือว่ามีคุณค่าจิตใจเองต้องมีคุณค่าแต่ไม่อยากจะได้รับความทุกข์ความลําบากในการเสียสละในการประพฤติตนเพื่ออัดเพื่อทําโดยถือว่าเป็นความลําบากไม่อยากสละจิตไปเพื่อความลําบากเช่นนั้นแต่พระองค์ก็ยังต้องทรงเสียสละ เสียสละจนกระทั่งเหมือนกับว่าโลกวันไหวไปเลยมันเหนียวแน่นขนาดไหนที่เละูลิเหมือนกับโลกธาตุวันไหวเวลาเสด็จออกไปทรงผนวดแล้วมีใครจะมีความสามารถอาหารมีความภาคเพียรความอดความทนดังประพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นาศาสนาจึงเกิดขึ้นมาจากทุกแง่ทุกมุมแห่งความดีทั้งหลายที่จะเป็นตัวอย่างแก่โลกได้เป็นอย่างดียิ่ง อย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่ามันชี้เกียจนั่งไปบวชเสียดีนั่นพระพุทธเจ้าไม่ใช่ในช่างส้วมนช่างห้องน้ํานี่าศาสนาไม่ใช่ห้องน้ําห้องส้วมหลุมเทหมุดเทคูดไปเทใส่ใส่เงน,นได้ยังไงอุทิลูกความภาคความเปลี่ยนความเสียสละความบอความทนทั้งเป็นถึ้งตายแล้วจะมีใครกเกินพระพุทธเจ้าไปได้นัน เนี่ยต้นเหตุที่จะได้ทำอันประเสริฐเลิ่นโลกมาประกาศสอนโลกทั้งหลายท่านได้มาโดยวิธีนั้นฉะนั้นการที่จะรื้อถอนตนให้พ้นจากทุกข์ได้โดยลำดับซึ่งมันสังจมมาเป็นนานๆจึงต้องอาศัยความภาคเพียรอยากเต็มกำลังความสามารถขาดดิ่งของเราไม่ยอมลดละไม่ยอมถอยหลังถ้าถอยลงไปก็ต้องจมนนะไม่ถอยละ ไม่จบค่อยคืบคลานขึ้นมาได้โดยลำดับลับแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ร่างกายของเรานี้มันไม่มีประโยชน์อะไรแหละถ้าไม่พาทำประโยชน์เสียตั้งแต่ในเวลานี้ตายแล้วจึงยุ่งกันโอ้โหยุ่งมหายุ่งมันนี่มันดูไม่ได้เนี่ยเรื่องตายนี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมากยุ่งกันไปหมดทั้งคนทั้งคนเป็นนะยุ่งมากคนตายก็ไม่สู้เท่าไหร่ คนเป็นในยุ่งมากาอะไรอะไรมายุ่งกันไปหมดแม้แต่พระตายก็ยังยุ่งมากไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยก็ยังเป็นเก็บหมกักเก็บดองเอาไว้ไม่สาบว่ากี่เรื่องกี่ดล่าเอามาวุ่นวายรังไลกันมายุ่งด้วยกันโดยไม่มีเหตุมีผลอะไรเท่าที่ควรเลยมันก็ยังเป็นนี่เพราะว่าใจมนุษย์นิยมชอบอย่างนั้นเวลายังมีชีวิตอยู่จะสนใจว่าพิปปิบัติคุณงามความดีให้เกิด จากสกุลกายนี้ก็ไม่ค่อยจะสนใจเวลาตายแล้วจะให้ร่างกายนี้เป็นประโยชน์มันจะเป็นประโยชน์ได้มากน้อยอะไรถ้าไม่พาทปตั้งแต่บัดน,น,นี้น่นทาให้มันพอแล้วตายแล้วแบบทิ้งเท่านั้นเองเป็นประโยชน์อะไรถ้าเป็นประโยชน์มันจะตายไปททาไมมันไม่เป็นประโยชน์มันหมดกําลังความสามารถที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อไปแล้วมันถึงตายอ่าทิ้งลงไปอันไหนที่เป็นสาระสาคัญซึ่งได้จากการกระทําจาก ทางร่างกายนี้เราก็เอาไปเป็นประโยชน์ของเรานี่ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประม,มาทเวลานี้ชีวิตร่างกายของเรากําลังเป็นประโยชน์ทํากิจการทางโลกก็เป็นประโยชน์ทางธรรมก็เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นงานทั้งสองประเภทนี้ซึ่งเรามีความสามารถอยู่ที่จะต้องทําเราก็ต้องได้ทําด้วยความจําเป็นของเราโลกก็ต้องทํางานทางโลกก็ต้องทําเพราะร่างกายจิต ร่างขานร่างขานร่งารงกายของเรานี่มีความจําเป็นมีตลอดเวลาอยู่เฉยเฉยไม่ได้ต้องมีเครื่องนุ่งเครื่องหม่มปกปิดสกุลากายมีที่อยู่ที่อาศัยมีปัจจัยเครื่องสนับสนุนอาหารการบริโภคเต็มไปหมดดูจยาไม่กําหนดกฎเกณฑ์ว่ามีมากเพียงไรมนุษย์นิ่มมันเป็นอย่างนั้นสัตว์ก็ไม่ค่อยมีอะไรละ่ะผ้านุ่งผ้าห่มเขาก็มีที่นอนหมอนมุ้งเขาก็มียูยาแก้ไข่เขาก็มี เขาก็เป็นสัตว์มาได้แต่มนุษย์เรานี่ถ้าพูดอย่างหนึ่งก็อ่อนแอมากกว่าสัตว์ไปที่ไหนพลุงพลังด้วยเครื่องนุ่งห่มด้วยเครื่องอยู่เครื่องกินเตรียมกันไปเต็มที่เต็มฐานกลัวแต่จะตายอยู่ยาปลาแป้งอะไรเอาไปหมดดุ้งไปหมดเนี่ยมาพูดอย่างหนึ่งอ่อนแอกว่าสัตว์ก็น่านี่เราพูดในแง่ที่จะให้เป็นประโยชน์แก่เราให้ใจของเราอาจหารแล้วไม่ต้าหนิสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทํานี้เป็นความชอบทมแล้วสำหรับมนุษย์ที่ทำเป็นนั้นเพราะมนุษย์ฉลาดกว่าสัตว์ แล้วร่างกายด้วยความต้านทานของเรามันก็ไม่เหมือนสัตว์มันปิดการมนุษย์เราเกิดมาด้วยวิธีด้วยเหตุนี้ด้วยต่างกันอย่างนี้ก็ต้องทําแบบต่างกันแต่อย่าให้หลงจนเกินเหตุเกินผลจนลืมเนื้อลืมตัวจนถึงกับหาสาระประโยชน์อะไรไม่ได้จากการกระทํานั้นเลยด้วยความนอนใจนี้เป็นตัวเหตุหรือความอ่อนแอเป็นตัวสําคัญเป็นเครื่องหนุนอย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะเกิดประโยชน์ทงด้านจิตใจเลยเพราะฉะนั้นการกล่าวนี้จึง กล่าวเพื่อทางด้านจิตใจโดยสํเป็นสิ่งสําคัญมากเพื่อให้ใจในเด็ดสะดุ้งตัวให้ตื่นเนื้อตื่นตัวดังพระกรรมาฐานท่านเที่ยวอยู่ในตามป่าตามเขายกตัวอย่างเช่นท่านจันมั่นเป็นต้นฮะหยูดยาท่านไม่ติดเนื้อติดตัวไปเลยเวลาเป็นอา้าวโรคนี้เวลาจะเป็นมันมาจากไหนนี่มันก็เกิดขึ้นภายในร่างกายเป็นเจ็บไข้ปวดหัวก็ตามมันเกิดขึ้นที่นี่เวลาหาจะไปหาอย่พยามาจากที่ไหนเนี่ยมันเกิดที่นี่มันไม่มันก็ดับที่นี่มันเมือ มันไม่มีความสามารถิดต้านทานกันมันก็ตายที่นี่เกิดกับตายเป็นของคู่กันีน่โรคพาค่าเก็บที่เกิดขึ้นกับดับไปมันก็เป็นของคู่กันมันจะไปไหนนี่ยต่าว่าพวกสัตว์สาราสิงเต็มอยู่ในป่านเนี่ยขานี้เขาไม่เห็นมีหยุกมียาเขาก็มีทานมีขันเช่นเดียวกันเขาต้องอาจจะมีการเก็บไข้ได้ป่วยเช่นเดียวกับมนุษย์แต่ทําไมเขายังไม่สูญพันธุ์ทําไมเราเกลัวนะักอ่อนแอนะนักทันฟิด จของท่านเอาที่สู้สัตธ์จะทเป็นธรรมโอสถเป็นเครื่องแก้ไม่ให้จิตใจรุ่มหลงไปกับสิ่งเหล่านี้อันจะก่อความทุกข์ให้แก่ตนเองอกพิจารณาจนกระทั่งถึงทงราบเรื่องเหตุเรื่องผลทุกสิ่งทุกอย่างภายในร่างกายตลอดโรคภัยไข้เจ็บหายไปเลยก็มีดังที่เขียนไว้แล้วในประวัตินั้นเอาเรื่องว่าโรคภัยมันไม่หายไปก็ตามเรื่องจิตใจนั้นต้องต้องมีความเข้มแข็งมีความเฉลียวฉลาด ต่อวิธีการปฏิบัติตัวตนเองซึ่งเกี่ยวกับโรคแพ้ข้าเจ็บเป็นพิเศษผิดกับคนธรรมดาอยู่มากมายนี่ก็เคยได้ปฏิบัติอย่างนั้นมาเช่นเดียวกันเวลาเก็บข้าได้ป่วยมากๆแล้วห้ามไม่ให้ใครเข้าไปเกี่ยวข้องเลยถ้าสมมุติมีอยู่กับหมูกับเพื่อนนี่ก็ปิดประตูแล้วบอกทันทีห้ามอย่างขาดเลยว่าใครจะมาแตะต้องใครจะมาเปิดประตูไปรังข่าถ้าไม่ประตูนี้ไม่เปิดห้ามไม่ให้ใครเข้ามาเกี่ยวข้อง วันนี้จะต้องพิจารณากันอย่างเต็มภูมิเต็มฐานทีเดียวเพราะว่านี่ก็เป็นทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นจากการเจ็บไข้ทุกขเวทนาที่เราเคยเกิดเพราะการนั่งพอนาม,มาตั้งหลายๆชั่วโมงเรายังสู้ได้ยังพิจารณาแทงทะลุป,ปูผงไปได้ได้เหตุได้ผลได้อาจไ้ทำได้ความเฉลียวฉลาดได้ความศักดิก์ศรีที่สําคัญขึ้นมาภายในจิตใจ,จเราแต่ละครั้งละครั้งไม่เคยพลาดไปเลยแต่นี้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนี้เราจะปฏิบัติอย่างไรนะ ถ้าเราไม่ปฏิบัติอย่างนั้นเราจะปฏิบัติทางไหนไม่มีทางหลีกเว้นได้เพราะร่างกายนี้เป็นที่เกิดขึ้นแห่งโรคสติปัญญาเป็นเครื่องพิจิตรพิจารณาความจริงซึ่งเกิดขึ้นโรคแต่ละชนิดที่เกิดขึ้นต้องทําให้เกิดทุกเวทนาทุกเวทนานั้นเป็นสัจธรรมเราไม่พิจารณาสัจธรรมที่เกิดขึ้นกับเรานี้เราจะพิจารณาอะไรเรากลัวสัจธรรมแล้วก็เท่ากับว่าเรากลัวกิเลสเราก็สู้กิเลสไม่ได้ถ้าเราพิจารณาสัจธรรมให้เข้าใจเปลี่ยนแจ้ง ามเป็นจริงแล้วก็ชื่อว่าเรามีความเฉลียวฉลาดเอาตัวรอดได้โค้นลงไปทีเดียวทุกเกิดขึ้นมาจากไหนเป็นที่ตรงไหนโค้นลงไปโค้นลงไปหมุนติว้วติ้วเลยจิตจนกระทั่งทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ในขณะที่เจ็บหนัหนกหายออกไปขยายตัวออกไปขยายตัวออกไปเพราะสติปัญญาไล่ต้อนเข้าไปโดยลําดับ ไล่ต้อนหาความจริงเจอความจริงที่ตรงไหนทุกเวทนากระจายออกกระจายออกกระจายออกเห็นอย่างชัดเจนภายในใจจนกระทั่งร่างกายทุกส่วนที่เป็นกองทุกขเวทนาซึ่งเกิดขึ้นจากการเจ็บไข้นั้นหายไปหมดเลยเหลือแต่ความรู้ล้วนๆแม้แต่ร่างกายที่ปรากฏตัวอยู่ในขณะนั้นพร้อมกับทุกที่กลมกลืนเป็นอันเดียวกันนั้นเหมือนกับว่าจะแยกกันไม่ออกก็กลับหายไปอีกทั้งร่างกายก็หายไปทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นภายในาร่างกายหายไป ร่างกายหายไปในความรู้สึกเหลือแต่ความรู้อันหนึ่งที่เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากล้นล้วนทรงตัวอยู่โดยไม่กําหนดกฎเกณฑ์ว่าอยู่สูงอยู่ต่ําอยู่ทินฟ้าอากาศที่ตรงไหนหายเงียบไม่มีร่างเป็นที่สิงสถิตในความรู้สึกเวลานั้นนั่นเป็นความอัศจรรย์ขึ้นมาแล้วพอถอนออกมาทงโรคหายไปเลยนี่เรียกว่า ปัญญาสติปัญญาพิจารณาสัจธรรมเมื่อรู้สัจธรรมแล้วจะไม่ถอนทุกข์จะไม่ถอนกิเลสอาสวะจะถอนอะไรก็สัจธรรมก็เป็นความจริงแต่ละอย่างละอย่างทุกข์ก็เป็นความจริงสมุทัยก็เป็นความจริงสติปัญญาสี่เรียกว่มมากก็เป็นความจริงต่างอันต่างจริงเมื่อเข้าถึงแล้วก็เป็นความจริงล้นล้วน,วนจิตจะปลอมมาจากที่ไหนที่ียเมื่อได้รับสติปัญญาเป็นเครื่องซักฟอกให้เห็นเหตุเป็นผลแล้วจิตก็แนวอยู่ตามความจริงของตน นี่ยาหายหมดเรื่องความที่จะคิดถึงอยู่ทุกอย่างคิดไม่ได้ไม่คิดคิดไปไหนคิดไปแล้วมันก็ไม่มีอย่าไปคิดให้เสียเวลานะคิดที่ตรงนี้ตรงที่ควรจะให้คิดนี้ทุกเกิดที่ที่ตรงนี้พวทนามากน้อยเกิดที่ตรงนี้การเจ็บปได้ปวดเกิดที่ร่างกายนี้พิจารณาที่ตรงนี้สติปัญญาก็มีอยู่ที่นี่ค้นกันลงที่นี่น่ะหุนที่อยู่ที่ลงไปพอได้ที่แล้วก็ ทุกเวทนาหายหมดนี่เรียกว่าไม่เสียผลเสียประโยชน์เรียกว่ารบค่าสึกได้ชัยชนะหากว่าจะตายในเวลานั้นจิตก็ไม่ย่อท้อจิตก็สามารถรับรองตัวได้หรือช่วยตัวเองได้ไม่ให้ทุกเวทนาทั้งหลายเข้ามาครอบงำจิตได้เลยเพราะอำนาจของสติปัญญารอบ ตัวหากว่าจะตายในขณะนั้นก็ตายไปอย่างสุขโตโต่น,นี่ทำให้เบาก็ได้อย่างนี้กิจทาให้ฉลาดก็ได้ทําให้โง่ก็ได้แล้วแต่ผู้ที่จะปฏิบัติแก้ไขตัวเองอย่างไรจะไปะให้จมจมตั้งกับตั้งกันก็จมอยู่ได้ไม่มีวันอิ่มพอในความจมจมในวัฏสงสารือความเจ็บเกิดแก่เจ็ตตายนี้อิ่มพอที่ไหนถ้าอิ่มพอแล้วสัตว์โลกก็ไม่ควรจะบําเพ็ญรม เมื่อมันเกิดตายเกิดตายด้วยความทุกข์ความลำบากตามภพชาติต่างๆนั้นมาพอตัวแล้วมันก็พ้นตัวไปได้เพราะมันอิ่มพอแล้วแต่นี้ไม่มีความอิ่มพอเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นตายเท่าไั้เกิดเท่านั้นเพราะสิ่งที่จะทําให้พระเกิดก็คือกิเลสกิเลสมีความพอตัวเมื่อไหร่ไม่เคยมีความพอตัวนติตันหาสมานาทีแม่น้ามหาสมุทรทะเลหลวงอะไรก็สู้ความอยากของจิตนี้ไม่ได้ความอยากนี้ก็คือกิเลสนั่นเอง มันมีความพอตัวที่ไหนถ้าเราจะปล่อยให้สิ่งเหนี้พอตัวแล้วขี่กลับขี่กันก็ไม่มีหวังไม่มีฝั่งมีแดนพอที่จะปีนขึ้นได้เลยเพยราะฉะนั้นจึงต้องแก้พยายามแก้พยายามคืบคลานพยายามบึกบืนพยายามต่อสู้สลัดปัดออกเพื่อจะพ้นหาฝั่งหาแดนที่เป็นความพ้นทุกข์ไปโดยลําดับลําดับด้วยศรัทธาความเพียรมีสติปัญญาเป็นเครื่องมือสาคัญ ค้นคิดพินิจพิจารณาเข้าที่นี่พระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายท่านพ้นจากทุกข์ท่านมพ้นที่ไหนพ้นที่กองทุกข์นี่แหละแต่ถ้าไม่พิจารณากองทุกข์หักไม่พ้นต้องถือกองทุกข์เป็นหินนับสติปัญญาให้มีความแก้วกล้าสามารถรู้ทันกับสัจธรรมเหล่านี้ทุกข์ทั้งหลายจะไม่เป็นภัยต่อจิตใจเลยทุกข์แต่ว่าทุกข์ปรากฏตัวอยู่เช่นนั้นแม้จะไม่ดับไปก็ตามเพราะอํานาจพิจารณาแห่งสติปัญญาพิจารณารู้รอบครอบตัวถึงแล้วทุวกเวทนาจะตั้งอยู่ตามความจริงของตน ไม่สามารถที่จะเข้ามากระเทือนจิตใจได้เลยเพราะปัญญารอบตัวแล้วจิตก็จะตั้งอยู่ตามความจริงของตนต่างอันต่างจริงไม่มีอะไรกระทบกระเทือนกันนี่เมื่อความจริงเข้าถึงกันแล้วไม่เกิดเรื่องต่อกันอ้เรื่องความจริงกับความปลอมที่มันวุ่นกันอยู่นี่ต่ความจอมปลอมเข้าแซงหน้าไปเรื่อยมันจึงทําให้จิตจมอยู่เรื่อยๆแล้วบนถึงละเกินบนหยักพบความสุขความเจริญ แล้วความสุขความเจริญมันอยู่ที่ไหนเวลานี้ผู้ต้องการความสุขความเจริญมันจมอยู่กับอะไรมันถึงมีความสุขความเจริญไม่ได้ทั้งๆท,ที่เราปรารถนาด้วยกันทั้งโลกนีถ้าเราไม่แก้สาเหตุในจุดนี้แล้วมันก็ไม่มีทางที่จะไปจะปล่อยให้จิตใจพอตัวแล้วพ้นทุกข์ไปเองจะปล่อยให้กิเลสพ,พอตัวแล้วสลัดปัดทิ้งคนปล่อยคนให้เหมือนกับว่าเขาปล่อยนักโทษจากเรือนจำน,นี้ไม่มีหวังก็ต้องผูกมัดกันไปเรื่อยๆอยู่อย่างนี้ นอกจากจะใช้สติปัญญาพิจารณาดังที่ว่านี่นั่นแหละศาสนาจึงเป็นสิ่งจําเป็นอย่างยิ่งกับมนุษย์ผู้ต้องการความหลุดพ้นจากความจองจําทั้งหลายให้พ้นทุกไปได้โดยลําดับลำดับจึงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่จะนําศาสนาเข้ามาเป็นเครื่องมือดําเนินเป็นขั้นขั้น,นทีเดียวเพราะกิเลสมีหลายขั้นท่านจึงสอนมาตั้งแต่ทานศีลภาวนาทานเพื่อประโยชน์อะไร ก็พูดจะเสียสละพูดจะตัดความตนหน,นีเนียวแน่นซึ่งเป็นเฉลี่ตัวสําคัญอยู่ภายในใจิตใจของเราตัวหนึ่งแล้วจะได้เกิดประโยชน์แก่ผู้ที่รับเสียสละจากเราเช่นการให้ทานทานก็แปลว่าการให้ทอดออกไปจากตัวของเราดึงออกไปจากความเป็นสมบัติของเราความตนหนีเนียวแน่นของเราดึงออกจนมันขาดสละทานไปได้มากน้อยเพียงไรผู้ที่รับทานนั้นก็รับความสุขความสบายแล้ว กำจัดความตณีเหนียวแน่นออกหน้าแล้วก็มีความผาสุกเย็นใจมันมีความเย็นใจได้ทั้งสองฝ่ายคือเป็นความสุขความสบายได้ทั้งสองฝ่ายผู้ได้รับการสงเคราะห์เราผู้นั้นก็มีความสุขเราที่เสียสละเราที่ตัดขาดแต่ความตนีเหนียวแน่นอันเป็นสิ่งที่กดท่วงจิตใจอยู่มากมายนี้ออกหน้าแล้วก็เป็นสุขาท,าท,ทา่านท้อสอนแบบทางตีนี่เป็นการปราบกิเลสท,ทางนั้นการทํบันไดที่พุทธเจ้าทรงส,สอนแล้วต้องมีความหมายทุกสิ่งทุกอย่าง ศีลก็เหมือนกันระงับดับกิเลสประเภทหนึ่งนั้นกับภาวนาภาวนานี่เป็นสิ่งที่รวมยอดที่จะฆากิเลสทั้งหลายรวมตัวเข้าไปดังที่เคยสอนแล้วภาวนาก็คือการเรียนรู้ความจริงของตัวเองซึ่มันเกิดขึ้นอยู่เสมอในเวลานี้เราพูดเรื่องความจริงไม่ได้เพราะจิตเรามันเที่ยวตำหนิโน้นตำหนินี่หาความจริงในตัวเองไม่ได้เลย ว่าร่างกายเป็นอย่างนั้นส่วนนั้นเป็นอย่างนั้นส่วนนี้เป็นนี่ทำนีเขาวันยังคำคือ,อยิงลุงแต่ไม่เกิดประโยชน์อะไรหากทำนีอยู่เช่นนั้นเรียกว่าจิตมันปลอมไม่มีความจริงตัวเองจึงจะชมสิ่งใดว่าจริงไม่ได้มันต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปการปฏิบัติจึงคอยพิยาคอยสอดส่องดูเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายกจิตใจจิตใจมีความปรุงความแต่งไปอย่างไรบ้างไปทางไรบ้างหนักเบาในทางไหน ให้พิจารณาจิตของตัวเองแล้วคอยตำหนิติเตียนคอยกำจัดคอยหักห้ามคอยแก้ไขกันทางกระแสจิตร่างกายเป็นอะไรขึ้นมาความเจ็บไข้ได้ป่วยประการใดให้พิจารณาลงเป็ัสัจธรรมให้เห็นตามความจริงของมันอย่าไปฝืนความจริงอย่าเอาความอยากเข้าไปตั้งในทุกขเวทนานั้นๆมันจะทําให้ทุกนั้นกำเริบขึ้นมากมายเพราะความอยากนี้เป็นเรื่องของกิเลส แต่ความต้องการให้รู้ความจริงนั้นเป็นเรื่องของธรรมให้รู้ด้วยปัญญาพินิพิจณาให้เห็นแจ่มแจ้งชัดเจนแ,แล้วมันจะแยกตัวกันออกเองโดยไม่ต้องสงสัยเนีา่าศาสนาท่านสอนให้มีความเข้มแข็งให้ปราบปรามกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในตัวเองเป็นเครื่องกดท่วงจิตใจอยู่ตลอดเวลานี้ไม่มีอันไหนมีแต่กิเลสรวน้วนมีแต่กิเลสทั้งนั้นเป็นเครื่องกดท่วงจิตใจของสัตว์โลกให้รับความทุกข์ความลําบากเราอยากเข้าใจว่าจะเป็นทุกข์เพราะอะไรเลย ความทุกข์พอดินฟ้าอากาศนั้นมันไม่กระเทือนอจ,จิตใจแต่เรื่องของกิเลสนี่กระเทือนมากาากระเทือนจิตใจอะไรจะขาดตกบกพร่องไปบ้างถ้าจ,จิตใจเรามีความผาสุกด้วยอัตยธรรมแล้วเราพออยู่พอเป็นพอไปทั้งนั้นแต่ถ้ากิเลสมันเดือดร้อนวุ่นวายมีความกระเสือกกระสนกระวนกวังวเดออความทะเยอทะยานด้วยความอยากความยิ้โหวยเป็นเครื่องราวดีจ,จิตใจอยู่แล้วจะมีอะไรมากมายก่กองมีกองเงินกองทองเท่าภูเขามันก็หาความสุขไม่ได้เพราะตัวนี้เป็นตัวทุกจะเอาความสุขมาจากไหน ขึ้นมานั่งอยู่บนกองเงินกองทองก็จะไปร้องห่มร้องไห้เกิดความทุกข์ร้อนวุ่นวายและสัมรัสษายอยู่บน,บนกองเงินก,งนกองทองนั่นแหละเพราะตัวนี้เป็นตัวโรคอันสาคัญจึงต้องแก้ลงที่ตรงนี้อืความโลภความโกรธความหลงแต่และชนิดชนิดซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นี้เป็นโรคอันสําคัญที่เกาะอ,อยู่ภายในจิตใจแล้วเอาจิตใจมาเป็นอาหารหูดรลียดจิตใจอยู่นั้นวันยังําคืนย,ยังลุ่งแต่จิตใจนี้ทนมากถึงจะถูกทรมานด้วยกิเลสประเภทใดๆก็ตามกพราะยัง ทนตัวอยู่นั่นนะ่ะเราจรึงในมองเห็นความวุ่ของเราอยู่ตลอดเวลาเลยถ้า,าว่าเป็นสิ่งที่ไม่แน่นหนามันคงแล้วจิตนี้แหลกไปนานแล้วไม่มีจิตอยู่ในร่างคนแล้วร่างสัตว์เลยแต่นี่ก็มีเพราะความทนทานของจิตเพราะฉะนั้นสาระสําคัญจึงอยู่ที่จิตจึงต้องพยายามตัดแปลงแก้ไขปราบปรามสิ่งที่เป็นข้าศึก ให้จิตทั้งเราได้เบาขึ้นไปโดยลำดับแล้วจะกลายเป็นของเบาขึ้นมาเวลานี้จิตกําลังหนักจะนั่งภาวนาก้อนหนักเกิดค,ความขี้เกียจชี้ค้านปวดเจ็บนั่นปวดนี้บูเวล่มเวลาคิดไปดเดือนปีนาทีมงไปหมดแล่ะเหมือนจะเข้าตรงแกงหรเหมือนก็จะเข้าโรงฆ่าสัตว์เหมือนจะถูกฆ่าถูกประหัตประหารเหมือนจะถูกโยนลงในเหวในบ่อถ้าจะนั่งภาวนา มันเกิดความทุกข์ความร้อนความลําบากไม่อยากจะทํานี่คือว่ามันหนักมากอย่างนี้จิตถ้าจะพาภาวนายกไม่ขึ้น,นเดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระภาวนาชำระจิตใจให้แต่ถ้าจากความมุ่งสร้างมิไหมันไม่อยากทํามันหนักอืดอาดเหนื่อยนายเนี่ยนี่ยมันหนักอย่างนี้ทีนี้เมื่อเราพยายามตะเกียกตะกายพยายามบึกบึนหลายครั้งหลายผลเข้าไปผลก็ค่อยปรากฏขึ้นมา นั่นเราเรียกว่าทำเขาแทรกถึงใจโดยลําดับลําดับแล้วจิตจะค่อยเบาตัวขึ้นมาเรื่อยทาความเพียนก็คลองแกลกแกวกา้าสติปัญญาเขาค่อยเกิดขึ้นเกิดขึ้นกิเลสค่อยหลุดลอยไปหลุดลอยจะไปใจของเราก็ค่อยเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นพองใสขึ้นมาโดยลําดับสติปัญญาก็ยิ่งมีความพยันหมั่นเพียนที่จะคิดจะอ่านไนตรตรองความภาคเพียนทุกด้านดีตา่างๆกันไปห,หมดนี่จิตเบาขึ้นมาแล้วเบาขึ้นโดยลาดับลดับ,ดบจนกระทั่งชำระได้หมด ทีนี้จะเรียกอะไรประเสริฐยิ่งกว่าจิตเจ้าอะไรมาเทียบเทียมจิตนี้ไม่มีเลยเนี่ยที่ว่าเยี่ยมก็เยี่ยมที่สุดดีที่สุดก็คือจิตเลวที่สุดก็คือจิตเมือ่อชำระได้แล้วดีที่สุดไม่มีอะไรเสมอเหมือนในโลกนี้เป็นแก้วสารพัดนนะั่นอยู่ภายในจิตใจมีาศาสนามีความจำเป็นอย่างนี้มีาศาสนาเท่านั้น ที่จะฉุดลากเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยฉุดลากจิตใจออกจากหล่มลึกของอำนาจแห่งกิเลสทั้งหลายให้พ้นตัวหลุดลอยออกมาได้เป็นลำหนับลำนัไม่มีสิ่งอื่นใดพุดทธทางสนางกะฉามิผู้ได้ปฏิบัติทำทั้งหลายจนมีความทราบซึ่งภานธนธรรมแล้วจึงเข้าถึงใจทำมังสนางกะฉามิถึงใจ สังฆสงนางกราฉานิถึงใจอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าพระธรรมสงค์ปรากฏว่าสถิตยอยู่ที่ใจนี่เลยถึงใจตลอดเวลาคลําว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปเป็นเวลานานเท่านั้นเทน่านี้ไม่มีความหมายอะไรเลยท่านไม่สนใจให้เสียเวล,เวลาเพราะทำมันแท้จริงคืออะไรพุทธะอันแท้จริงคืออะไรสังฆะแท้จริงคืออะไร,ร,ค,ออะไรคือทมที่ปรากฏเด่นชัดอยู่ภายในจิตเราจิตท่านนี้เท่านั้นทำกับใจนี้เป็นฉันใด พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นฉันนั้นเท่านั้นท่านจริงไม่คิดให้เสียเวลา,ลาว่าพระพุทธเจ้านิพพ่านไปนานแล้วอืมแต่ปฏิบัติยังไงก็มาเนี่ยมักได้ผลตามเรื่องของจิเลสมันหลอกล,งลวงเราไปท่านไม่เป็นอย่างนั้นฉันหล่ท่านผู้รู้ธรรมพระพุทธเจ้าเราอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั้นความรู้อันนี้กับพระพุทธเจ้าเทียบกันได้ทันทีอันนี้ฉันนั้น,นอันนั้นฉันนั้นขอให้เข้าถึงคามริสุดเถิด พุทธ,ธะของเรากับพุทธะมธุเจ้าจะไม่แยกจากกันเลยชั้นใดชั้นนั้นเท่านั้นไม่มีอะไรที่จะพูดให้ให้ยืดยาวยิ่งกว่านั้นเพราะมันเล่มันตะ,ตะพุบเงาเอาตัวจริงก็คือพุทธ,ธะอันนี้ชั้นในพุทธ,ธะมุขเจ้าชั้นนั้นพุทธ,ธะอันนี้จะอันตรธา,านศูนย์ไปไหมนี่มันรู้อยู่ในตัวแล้วแล้วพระพุทธเจ้าเป็นยังไงมันก็หมดปัญหาธรรมะแท้จริงคืออะไร มันก็อยู่ที่ใจเป็นอันเดียวกันหมดพระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์โดยหลักธรรมชาติแล้วคือทำทั้งแท่งอยู่ภายในใจของผู้บริสุทธิ์นั้นเท่าน,านั้นผู้นั้นจึงไม่มีความสงสัยแม้แต่น้อยในเรื่องพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จะไม่เคยเห็นพระองค์ก็ต่างไม่เคยเห็นพระสงฆ์อรหัตอาหารหันเหล่านั้นที่เป็นสาวกนั้นก็ต่าง อันนี้แหลเป็นสักขีพยานให้ทราบชัดว่าพระพุทธเจ้าคืออะไรพระธรรมคืออะไรพระสงฆ์คืออะไรเวลานี้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สถิตยอยู่ณที่เช่นไหลแล้วอันนี้ที่เช่นไหลอยู่ในที่เช่นไหอันนี้รู้รู้อย่างไงวิเศษวิสโสยอย่างไรบ้างเป็นธรรมชาติอย่างไรบ้างอันนั้นเป็นธรรมชาตินั้นเหมือนกันนี่จึงหาที่สงสัยไม่ได้นี่แหละเข้าถึงพุทธธ,ธรรมสังฆาแท้เข้าถึงที่ใด เมื่อกิเลสหลุดลอยไปหมดแล้วมีแต่ธรรมชาติที่อัจรรย์นี้เท่านั้นอยู่ภายในจิตใจนี่แหละที่เรียกว่าจิตทําให้ประเสริฐก็ประเสริฐประเสริฐได้อย่างนี้แต่ก่อนที่ยังไม่ประเสริฐก็เรียกว่ามันโง่ที่สุดก็คือจิตดวงนี้ผู้ที่ทําให้โง่นั่นแหละมันถึงในโง่มันมีสิ่งที่ทําให้โง่ธรรมชาติที่โง่นั่นแหละมันอยู่บนหัวใจของของเรามันจึงได้โง่ถ้านั้นออกแล้วจะว่าโง่าวาชลามันก็ไม่มีปัญหาที่จะพูดกัน รวมอยู่ที่นี่โลกทั้งโลกจะมีความสงบร่มเย็นก็เพราะใจที่รับการอบรมซึ่งเป็นผู้พาดาเนินงานทุกสิ่งทุกอย่างทั้งส่วนร่างกายและส่วนวาจาที่เอียงไปทางไหนกระดิกพิแพงทางไหนซออกมาจากใจผู้บงการบงการถูกหรือผิดอิกได้รบรับการอบรมอย่างไรบ้างการแสดงออกจะเป็นไปตามความอบรมถ้าไม่ได้อบรม ไม่มีเหตุมีผลมีแต่กิเลสเต็มตหัวใจแล้วใจตรงนี้จะพาให้ร้อนมากมายกายกองยิ่งมีอำนาจวาสนามากเท่าไหร่ยิ่งพาคนอื่นให้เดือดร้อนมากมายกายกองเพราะใจดวงนี้โลกที่ร้อนร้อนเพราะใจดวงนี้พาให้ร้อนใจดวงนี้กระสับกระสายแล้วสัมแลสายหาที่ยึดที่ถือไม่ได้อะไรก็ว่าจะดีอะไรก็ว่าก็ดีดีไ,ได้เกิดความโลโมทุโลกโมโทโสไปสทังทุกอย่งางจะกว้านอโรกมาอยู่ในอำนาจของตัวเองทั้งๆที่อำนาจของเรา ไม่มีเลยมีแต่ความรุ่มร้อนเต็มหัวใจก็จะเป็นผู้ครองอำนาจในโลกนียโลกจึงได้ร้อนเพราะเจ้าอำนาจของกิเลสนี้มันเป็นตัวร้อนอยู่ภายในจิตโลกจะหาความร่มเย็นไปได้พราะอำนาจกิเลสนี้เป็นไปไม่ได้นอกจากเพราะอำนาจแห่งธรรมเท่านั้นเพราะฉะนั้นจึงควรปฏิบัติธรรมให้มีความร่มเย็นภายในจิตใจของเราถึงโลกจะร้อนก็าตามถ้าใจของเรามีเย็นอยู่แล้วเราก็สบายอยู่ในธรา